สวัสดีเจ้า จ้าวป้าเจ้า ต๋อนนี้ 9 โมงแล้วเจ้า เขาเปิดฝายหน่อยนึ่ง จ้าวป้าก็เลยลองมาผ่อ ตะกี้ตกไปกำนึ่งแล้ว ได้ป๋านิลตั๋วใหญ่ตั๋ว ป๋าตะเพียน แล้วก็ป๋าสร้อยข้างลาย วันนี้เอาหลัง 8 ศอก ต๋า 2 เซนเกิ่งลงเหมือนเดิมเจ้า มาผ่อกำแรกเจ้า ว่าจะได้ก่อเจ้า แดดเริ่มฮ้อนแล้วเจ้า ตะคืนฝนตกเจ้า ตะวาก็ฝนตก โอ๊ย โอ๊ย สองตั๋วเจ้า ป๋าขาวป๊อก ป๋าตะเพียนทรายเจ้า จะได้ก่อเจ้า ถุงมือก็บ่ได้ใส่ <laughs> หยิบก็ยาก ถ้าบ่มีถุงมือนี่ต๋ายเลยนะเจ้า หยิบยากขนาดเลย ป๋าแว่นหั้นก็รอไปก่อน <laughs> ติดไปก่อนเจ้า เดี๋ยวไปเอา โอ้ย โอ้ย ป๋าสร้อยกับป๋าขาวเจ้า ป๋าสร้อยตั๋วนี้มันปอไข่ละเจ้า ปอแดงหมดละ คือแบบว่าเร็วขนาดเลยเจ้า สาบน้ำใหม่ก็ปอถอกไข่ละเจ้า นี่เจ้า แดงหมดละเจ้า ป๋าตะเพียนทรายกับป๋าแว่นเจ้า ป๋าสร้อยข้างลายเจ้า ตั๋วหลวงเจ้า มันออกในจ๋ำ จ้าวป้านึกว่าบ่ได้แล้วเจ้า จ๋ำบ่แตบเจ้า โอ๊ย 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 <laughs> ป๋าสร้อยตั๋วหลวงเจ้า ป๋าสร้อยมน หลังแดงปะลึงเจ้า ตั๋วใหญ่เจ้า ว้าย ป๋าตะเพียนหลวงเจ้า น้ำมันเลอะ มันตื้นเจ้า <laughs> เลยไปบ่รอด นี่เจ้า ป๋าตะเพียนหลวง อึบ โอ๊ย โอ๊ย ดิ้นดีขนาดเลยเจ้า นี่เจ้า ตั๋วเต้าฝ่ามือนี่เจ้า โอ๊ย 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 ป๋าสร้อยแหมละเจ้า หลังมันแดงหมดเลยเจ้า มันถ้าจะหื้นกั๋น ตั๋วตี้หื้นก็หื้น ตั๋วตี้ไข่ก็ไข่เจ้า เดี๋ยวเจ้าป้าจะหื้อผ่อ ตั๋วแดงปะลึงเลยเจ้า ตั๋วใหญ่ขนาดเจ้า ป้อมแยงกระโดด <laughs> นี่เจ้า <laughs> แดงไปหมดเลยเจ้า โอ๊ย โอ๊ย ได้ป๋านิลสองตั๋วเจ้า ต้องเกิ่งเจ้า น้ำมันไหล ป๋าตะเพียนทรายเจ้า โอ๊ย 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 ป๋าจ้างย่ามกู้ผัวเมียก้า <laughs> มากับสองเจ้า มาลั่นเป๋นกู้ผัวเมียกั๋นก้า ก็ว่ากู้แม่ลูก โอ๊ย โอ๊ย โอ้ ป๋าขาวปกเจ้า ตั๋วใหญ่เจ้า ป๋าแว่นสามตั๋วเจ้า ดีมันตั๋วใหญ่เนาะเจ้า ตักง่าย ถ้าเป๋นตั๋วมะหัวขำเนี่ย โอ๊ย จะเป๋นลมเจ้า โอ้ย ปลาขาปกเจ้า โอ้ย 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 ปลาตะเพียนแหมแล้ว โอ้ย ปลาขาปกตั๋วหลวงเจ้า เดี๋ยวเจ้าป้าจะหื้อผ่อ <laughs> ตักป้อมได้เจ้า ตั๋วใบ้ตั๋วบอดเจ้า นี่เจ้า ปลาขาปก คือแบบว่าเต็มก๋ำๆ บ่เสี้ยงเลยเจ้า โอ้ย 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 ปลาสร้อยหลวงเจ้า <laughs> ได้ตั๋วตั๋ว ตั๋วตั๋ว อีกสัก 10 ตั๋วนี่ถ้าจะเป๋นกิโลแล้วเจ้า นี่เจ้า มันเริ่มจะวางไข่แล้วเจ้า ต๊องแดงหมดเลยเจ้าป๋า โอ้ ปลาตะเพียนทรายกับปลาขาปกเจ้า โอ้ โอ้ย หวันอยู่ขอบจ๋ำมันเจ้า ป๋าสร้อยมอนหลวง มันมาตังปื้นเจ้า โอ้ย โอ้ย <laughs> แล้วมาปีนจะลีนตกน้ำเลยนะเจ้า <laughs> ยังหาอันบ่ได้อยู่ <laughs> จ๋ำมันบ่ค่อยแตบเจ้า เจ้าป้าก็วางไปเลอะไปเลยอะเจ้า ก็นี่มันเป๋นโมงเจ้า โมงวับลงไป มันเลยบ่ค่อยแตบ ยกไป 20-30 กรัมแล้วเจ้า ก่ำลังได้ ป๋าสร้อยข้างลายเจ้า คนยกก็สู้ชีวิตขนาดเจ้า บ่ได้ป๋าเจ้า ยกกั๋นหน้าก็เศร้าเจ้า เอ้า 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 โอ้ย ต๋ายละ ลูกป๋าพันป๋าเจ้า แล้วก็ป๋าสร้อยก๋ม หลุดไปเกิ่งแล้วเจ้า สามตั๋วเจ้า น้ำมันสีนิ่มๆ ไปเหียแล้วเจ้า น้ำเหมือนกับน้ำลดลง ป๋าเลยบ่ค่อยได้ไปละ โอ้ย ป๋าสร้อยข้างลายเจ้า กับป๋าขาวป๊อก ว้าว <laughs> ป๋าตั๋วบอลเจ้า ป๋าขาวป๊อกตั๋วนั้น ป๋าสร้อยมนนึ่ง ป๋าสร้อยข้างลายนึ่งตั๋วเจ้า ป๋าตะเพียนทรายสองตั๋วเจ้า ป๋าปราบเซียนเจ้า <laughs> เอาตุ๊กเอายากเจ้า แล้วก็ป๋าแว่นนึ่งตั๋วเจ้า โอ้ย ขี้โคบัวลอยก็เริ่มจะนัก หากบัวลอยชอบหวานจ๋ำเจ้า ว้าย ป๋านิลเจ้า มาแบบเงียบๆ เจ้า ป๋านิลแล้วก็ป๋าขาวป๊อกเจ้า โอ้ย ตกน้ำเหียละเจ้า ป๋ายิ่งหาเคียมๆ <laughs> ป๋าขาวนี่ตึงได้เจ้าวันนี้ โอ้ ป๋าสะเด็ดเจ้า ป๋าสะเด็ดกับป๋าขาว โอ้ ฮะ <laughs> ป๋าตี้ขำเนี่ย ขนาดอยู่ในมือยังตกน้ำเลยเจ้า หั้น หัวปุ๊ด หัวปุ๊ด หัวโนหมดอะก้า โอ้ย เอาป๋าออกก่อนเด้อเจ้า โอ้ย ป๋าสร้อยข้างลายกับป๋าสร้อยก๋มเจ้า ดิ้นจ๋ำคลึกคลึก เจ้าป้าก็นึกว่าอันป๋าอันอยู่ปื้นจ๋ำ ก็ย้อนกั๋วต๋ายนั่นนะ ก็ดิ้นดอดดิ้นดัด <laughs> จะต๋ายกับยอดดิ้นดอดดิ้นแดดนั่นนะ อุตส่าห์ว่าจะค่อยๆ ยุบกั๋วต๋าย ป๋าก็ตั๋วงามอยู่เจ้า กว่าจะเก็บป๋าได้ คนผ่อปอรำคาญเจ้า <laughs> อึบ เอา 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 โอ้ย ตกน้ำไปเลย โอ้ <laughs> วันนี้เป๋นป๋าเออเจ้า <laughs> ตกน้ำไปหมดเลยเจ้า เป๋นห้าหกสี่ห้าตั๋วเจ้า เอาไปเอามาเหลือสองตั๋ว นึกว่าจะได้หมดเจ้า เป๋นว่าป๋าเออเจ้า เอย เอย สามตั๋วเจ้า ป๋าตะเพียนทราย ป๋าก็บ่ค่อยมีเจ้า น้ำมันลด ป๋าตะเพียนทรายเจ้า โอ๊ย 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 ป๋าสร้อยมนเจ้า กับป๋านิล มันวางไข่ไปแล้วเจ้า ต๊องมันแดงๆ นะ นี่เจ้า ต๊องแดงแล้ว ว้าย ป๋าตะเพียนเจ้า ยกขึ้นมาจัดเจ้า ดีว่าหน้ามันตื้น ถ้ามันเลิกนี่เขาจะไปแล้วเจ้า เจ้าป๋าตะเพียน โอ้ย โอ้ย ป๋าสไตเจ้า ป๋าสไตกับป๋าตะเพียนทราย ชอบต๋อนมันกระโดดอะเจ้า <laughs> มันกระโดดได้เก่งขนาดนะเจ้า ตั๋วก็บ่ใจ้ใหญ่นะเจ้า แล้วก็กระโดดดีขนาดนะ สามตั๋วเจ้า ขำตังปื้นหมดเลยเจ้า มันมาอย่างใดของมันไปล้ำไปเหลือ บ่เข้าจ๋ำสักตั๋วเจ้า <laughs> เอาหัวมาขำหมดเลยเจ้า ป๋าสลาก ป๋าขาวป๊อก แล้วก็ป๋าแว่นเจ้า คือพร้อมใจ๋กั๋นขำนะเจ้า โอ้ย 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 ป๋านิล ป๋าในหลวงเจ้า อุ้ย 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 เจ้า เจ้าลากขึ้นฝั่งก่อน เกือบเจ้าป้าจะมาปูดเขา โอ้ย ตั๋วใหญ่ขนาดเจ้า นี่เจ้า ตั๋วไปเกิ่งกิโลพุ้นเจ้า นี่เจ้า แล้วก็ได้ป๋าขาวปก ตั๋วใหญ่แหมตั๋ว ป๋าข้างลายแหมตั๋วนึ่งเจ้า นี่เจ้า ใหญ่ขนาดเจ้า ป๋าขาวป๊อกสามตั๋วเจ้า เซตนี้เป๋นป๋าขาวป๊อก ตั๋วก็งามงามเจ้า ป๋าขาวป๊อก ตั๋วจะใหญ่จะใหญ่อะเจ้า ป๋าสร้อยข้างลายเจ้า ขี้โค หากบัวลอยเนี่ยเจ้า ตั๋วอันตราย ติดจ๋ำแล้วก็ยกบ่ขึ้นเลยเจ้า มันหนัก ป๋าก็บ่เข้า ถ้าป๋าหัน ว้าย ป๋าสร้อยมนเจ้า ตั๋วใหญ่ขนาดเลยเจ้า มันวางไข่กั๋นนะเจ้า นี่เจ้า ตั๋วนี้ยังมีไข่อยู่เจ้า ต๊องแดงปะลึงแล้วเจ้า มันหวั่นกั๋นแล้ว ถ้าจะถอดแล้วก็เจ้า โอ๊ย ป๋าสะเด็ดกับป๋าแว่นเจ้า หั้น ป๋าแว่นตกน้ำไปหมดแล้วเจ้า ป๋าสะเด็ดนี่ตั๋วอันตรายนะเจ้า ปือกางก็ติด ปากก็ขบ หลังก็ติด ต๊องก็ติดเจ้า ป๋าสลากสองตั๋วเจ้า ป๋าสลากนางฟ้า กับป๋าสลากเมือง ป๋าตะเพียนทรายเจ้า ตั๋วหลวงอยู่เจ้า ตั๋วหลวงอะมาติด มันมาติดจ๋ำดี <laughs> ก็เป๋นตั๋วน้อยนี่หัวขำเนื้อน่ะ ตั๋วใหญ่ยังแควนน้อย โอ้ย ป๋าตะเพียนทรายเจ้า ป๋าสะเด็ด ป๋าเอายากเอาเย็น <laughs> กว่าจะเอาได้แต่ละตั๋วเจ้า ผมออกกำๆ นะเจ้าหั้น กว่าจะเอาออกได้เจ้า ได้ป๋าข้างลายเจ้า เจ้าป้าลืมถ่าย ป๋าข้างลายสองตั๋ว ตั๋วใหญ่ขนาดเจ้า ลืมกดถ่าย <laughs> นี่เจ้า ป๋าสร้อยข้างลายตั๋วใหญ่ขนาดเจ้า โอ้ย ชะล่าใจ๋เจ้า ขนาดต๊องแดงตะลึงก็ยังกระโดดป๊นอยู่ หันอยู่ว่าต๊องแดงตะลึงเจ้า โอเคเจ้า จบคลิปนี้ก่อน ต๋อนนี้บ่ายโมงเกิ่งแล้วเจ้า บ่ายโมง 37 นาทีแล้วเจ้า โอ้ย เจ้าป้าอิดขนาดเจ้า แล้วละอ่อนเล่นน้ำกั๋นเจ้า มันก็เลยบ่ค่อยได้ เจ้า ละอ่อนน้อยมาเล่นน้ำกั๋น แล้วมีคนเปิดฝาย หากบัวลอยก็ลงมาเต๋มเลย มาดูบรรยากาศเจ้า บรรยากาศบ้านเฮา ดอยนางนอน ฮ้อนมาก ลำบึดใส่จะตกกำละเจ้าฝน โอเคเจ้า เดี๋ยวไปดูผลสรุปป๋าของเจ้าป้าตี้บ้านกั๋นเจ้า ว่าจะได้นักก่อ วันนี้ถือว่าม่วนอยู่เจ้า ได้แต่ตั๋วใหญ่ๆ โอเคเจ้า เดี๋ยวไปปะกั๋นตี้บ้านเจ้า โอเคเจ้า มาเถิงบ้านแล้วเจ้า มาดูผลสรุปป๋าของเจ้าป้า โอ้ย เอา เอา เต้นเข้าไป เต้นเข้าไป เอา โอ้ย ตั๋วใหญ่ บ่ยอมออกเจ้า โอ้ย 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 กระเด็นใส่ตั๊กตี๋น ตั๋วใหญ่นี่ยอมออก ตะกี้มันโดดออกข้องไปแล้วกำนะเจ้า เจ้าป้าเต็กเอาได้อยู่ ถ้ามาอันนี้คือแบบว่า หายแซบไปเลยเจ้า นี่เจ้า ได้ป๋าตะเพียนตั๋วใหญ่มา
เอ๊ะ เรามีอยู่
สามตั๋วเจ้า
เหรอ มีอยู่ใต้เนี่ย
เออ ไหน ป๋าสะเด็ดเดียวกั๋น นี่เจ้า ป๋าสร้อย ป๋าขาวปกเจ้า ตั๋วใหญ่ขนาด ป๋าตะเพียน แล้วก็ป๋านิลเจ้า เจ้า ได้ประมาณ 4-5 โลเจ้า ตั๋วใหญ่ๆ <laughs> เจ้า งามขนาดเจ้าป๋าวันนี้ โอเคเจ้า มาถึงบ้านแล้วเจ้า ต๋อนนี้ก็เกือบบ่าย 2 แล้วเจ้า โอ้โห ป๋าเมินๆ ในเข้า แต่ว่าได้ก๋านเมื่อสะใจ๋เจ้า ตั๋วใหญ่ๆ ได้ 3-4 โล เดี๋ยวจ้าวป้าบ่ฮู้จะได้ขายก็บ่จะได้เจ้า ป๋าตะเพียนอย่างเงี้ย บ่ฮู้จะมีใผกิ๋นก่อ โอเคเจ้า ขอบคุณนักๆ เจ้าตี้ติดต๋ามรับชมช่องจ้าวป้า เป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อกั๋นตลอด อย่าลืมกดไลก์ กดแชร์ กดติดต๋ามหื้อจ้าวป้านะเจ้า น้องปิ้นก็อยู่บ้านเจ้า จักหวีผม หื้อมัดผมจ๊อกนะ โอเคเจ้า ขอบคุณนักๆ เจ้า หวัดดีเจ้า บ๊ายบาย
ก็ลองแบบนี้นะ